สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับ ช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องอืม
เขาวางว่าเอาลูกมันอะไรแต่เขาบอกซื้อหรอกคุณซื้อ
กำลังเตรียมอาหารพี่น้องสิไปเฮ็ดโรงทาน
สบายดีพี่น้อง ตำกระเทียมพี่น้องเลย
มีน้องแทนก็ขึ้นมา
สบายดีดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวลงสนเลย นางเอกซ่อง
ไม่กี่ต้องซ่อง
ตำกระเทียมเศษน้ำข้าวปุ้น อืมเฮ้ยจอยอันมักพริกนี่คือบ่ตักให้มันเสด็จน้ำก่อน ฮะ
ให้แล้วต่ำรถนะ
สบายดีพี่น้อง
เอาละ
ขายหมด ตามโตเลยวะ
ตัวใดบัว
ใส่หยังกัน
สบายดีพี่น้อง
เจ็บนะ
ลูกป่าเสียไปเห็นยังอีกแล้ว
ป่าเนาะ
ตำน้ำเอาตำเอาน้ำเห็ดมัน อันนั้นตำกระดูกแล้วก็เอาน้ำ ลงคือเก่าตองเอา
ตองเอา
เจ้าอย่าใส่กันนะเอื้อยกระซ้ำตัวนี้นะใส่กระซ้ำตัวนี้
ตัวใด นี่เหรอ
อืม
คนละหม้อ
มักอยู่นี่นะสักนี่
คนละหมอ
ก็อยู่ใน
ตัวนั้นน่ะอยู่ใน
อืม
มันคนละหมอ
เป็นเลยเจ
เจ้าเห็นยังเฮ้ย
อันนี้แล้วแล้วแล้วเราก็ยกของลงโลก
กำลังเร่งรีบเพราะว่ามันก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไอ้น้อย
เฮาก็
แม่
จัดเตรียมของมานี่โดนเติบแหละ
ยังงง สอง
ฮักกะย่ำบักฮงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มาเห็ดป่า
โอ้ที่ได้ว่าหนู
ตำกระเทียมแล้วก็
เห็ดป่ากระเทียมน้ำข้าวปุ้นต่อ
ตำตำแล้วมันแหลกแล้วตำใส่กระทะ
มันเสียกับหูใช่ไหม
อยากตำใหม่วะ
เทียม ตัดลายมันแหลก สะน้อยมันกระเด็นแปลงแปลง มายาก
ตอนนี้กำลังจะเดือด กำลังจะเดือดกัน ตักได้แล้วสั่ง
กำลังสอนลูกมือตำกระเทียมอยู่
ไอ้มีว่ากำลังสอนลูกมือ
ตีเอาเลย
ของเราแบบโอ้ โอ้ยแป้งซี่ใหม่กับซีเอาไปเลย
จอยโต๊ะไปสื่ออะไร น้ำแข็งเอาไปเฮ้ย
มามา
สิบพัน โดดได้สะ
มาตามลายผลเนาะ
เอาลูกครับครับครับ
ดูโลกชนีป่าทุกมีกุญแจอยู่
นี่อารับนอกนะ นอกนารถบ่อ้าว
อ่ะให้จอยไปซื้อน้ำแข็งเนี่ย
แต่น้องจอยมาซื้อน้ำ
โมลเตอร์
อะไรบนลงน้ำมัน
เป็นหัวครับ ก็ได้
ต่อมากินนะครับ
มาก็ใช้ก็ได้
เรียยะทำมากินเนี่ย
เอ้าบัดนี้ไอ้บอยลงมือเอง
เอาสบายดีค่ะผู้ชม มันสีคำมันสีคำ
มันสางน้อย
สามไง
มือนั่นเอาสายเพื่อได้ไปตำมะหุ่งเนาะ
จำความตัวหัว
โอ้
เฮ้ยจ้อยจ้อย
มาฝากนะคะ
ขี่รถและลงไปเอาสากอยู่ที่ยังนะก่อนเฮ้ย สากใหญ่นะ มีอยู่อันหนึ่ง
ไปจอยเอาเสือเต็มมาผ้าไปเลยเลย
ซ้ำแข้งนี่ ใหญ่อะลีใดลงไปนะอีแม่นะเฮ้ยยังไปซื้อน้ำแข็ง เอาสากใหญ่นะเฮ้ยใหญ่อะลีได้สากนะ
อืมลุงสบายเลยเลย ยาว
สบายดีค่ะผู้ชม ก่อนอื่นกันขอแนะนำสักก่อนเนาะกำลังเตรียมเสียน้ำกับปุ้น ไปเห็นโรงทานมืออื่นช่วยเหลือย้อนหลังผู้ประสบภัยน้ำท่วม บ้านสองคอน เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
เมืองสองคอน ปาสายตา
ดูจังหวะมันเป็นกูนี่สู โอสนีดง
เอา
นี่ป่า
อืม
จ้า จ้า เอาจ้าพ่อจ้า
มันแต่นี่แล้วผู้หนึ่งมันสิเป็นคิงคองแล้วมาดง
ก็ว่าให้แน่นๆอุ้ยซูไผ่พาตามทางนี้
เหลือมเนาะ โซจอย
เอาก็ ย้อยเลย
ปลาโตบุดูหมักหุ่งก็ยังมาทำนี่
ยังมาลื่นเนี่ย
ตามมาหุ่งยังไม่ได้ล่างเลยดู มันปูจ่อ
หมอสิไปทางใดก่อนเนาะ
ยักแล้วแต่มอง
ให้มันไปเอาน้ำแข็งนะก่อน
หมอสิไปเอาสาก่อน เออหมอสิไปเอาสาก่อนหมออวยโหลดแล้ว ไอ้มีเตรียมสิขัวแล้ว หมอบักใหญ่พี่น้อง น้ำต้มปลา
สองหม้ออยู่ด้านในหม้อหนึ่ง
สองมีสองหมออยู่ในหมอหนึ่ง
ลุกแล้วปลาน่ะ
เอาออกมาเลยเด้ เอาออกมาเลยเด้ฮันเด้นะ
ปลาน่ะออกมาแล้ว ไม่ใช่
จ่อย
เออเห็นแล้วใส่ซีมอยู่น้ำข้าวโพดนี่บ่
เอาซิมได้แต่บ่มีเส้น
เออบ่มีเส้นบ่ เออเสร็จยังบ่มี เห็นมันมีมื้อนั้นเนาะเฮาบ่ได้ซีมเลยไปเบิดเลย ขายขาขายดี
ไผสายเป็นคนแจงมีนะ
นี่แหละกับกันแม่เจ๊ไทยแดงนั่นแหละ
อืม แจงหากบ่ได้ซิม
ซีมเลย เมื่อต้องอัดยาใส่ละลายเด้อ ถ้าเสียบ่ได้ไปเห่าคนคน
เด็ดผักต่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอาสีหนังซูมนะพี่น้องเอ้ย พอพืชมันเปื้อนโอ้หนาขาวอยู่
กล้องเขาดีจริงๆ
เดี๋ยวตังหนาขาว
อ่าหนาขาวกันหนาขาวใส่ครีมยังกระบอกน้องแคทน่ะติ
บอก
จะอย่าบอก
บอกแล้วเนาะ
เอา
ขาวผู้เดียว
เดี๋ยวน้องแคทสีขาวนะ
เอาพี่น้อง
อายายเจ้าสิเอาน่ะไปปลูกบ่
นี่เด้เหลือกให้อยู่
อย่าน้องแคทขาวน้ำเนาะพี่น้อง หลักใส่ราคา
หนาวดิเอ้าคือเด็ดลงแล้วนี่
สาวจะเห็นแล้วนะ
บ่ได้อันนี้มันน่ะ กันมาสิเด็ดอันลงกระซามใหญ่เลย
มันหล่นนะ
เฮ็ดให้ได้นี่
หน้าขาวๆกับกองเสาแขน
หึ ตองใส่ตัวใด
คำมามันลง
อืมทำมาผันมาลมอีก
ผักบ่งาม ก็ก็ตัดเอาผ้าเอาขายมาละ โอ้จังหวะ
อืมกินกระปุกนี่
เอากันเหยื่อข้าวปุ้นได้นี่บัว มาเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น
โอ้ซื้ออัน เหนือมานำเนาะ บ่แม่น
สิน
ซื้อจอนมานำ จอนชีเอาไปกะ ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันอร่อยจริงไหม
มันแซ่บบ่เนาะ
อ่า ผ่านอย.ไหม หมูต้องกินก่อน
มันต้องผ่านอยู่แล้วล่ะ มีแต่สิพ่อบัวหังมานั่งเลือกอยู่
เลือกเอาไปละลายไปเท่า
พอละ
นิบนิบนิบใส่แล้ว
พี่เลี้ยง
อืม
นิบเสนานารถได้ไหมคะ
นิบใส่แล้วก็เอาฝุ่นใส่โอ้
นี่เด้นี่อัน
ฝุ่นขี้งัวใส่งาม
ข้าวอีตู่ก็เอามาใส่
เอากินกับอัน
เออ
เอายาย
ข้าวปุ้นแม่เฒ่า
ไม่เอาพุ่นก็ได้เลย
อืม
เอาไปใส่ไปใส่แกงเห็ด
เฮ็ดอยู่จ้า
บ่แลหากว่าพื้นอันพระอีตู่น่ะกินกับข้าวปุ้นแม่เฒ่าคันเจ้ากินได
อันนี้มัน
ทางไทยนะเนาะ
อืม
อันนี้ก็ผักบัวละพา
อ่ะ
อืม เอาใส่กล้องน้องแคท
แล้วก็หมอดู
อ๋อนะตาม เอาที่สบายใจ
พี่ลุง มาตองอันนี้ลงหมอ
นี่บ่ใส่ตัวตองตัวนี้บ่
อีจอยไปใส่อ่า
กำลังซ้
จับอันนับมันนะ
อย่าเพิ่งล่างมาสิล่างซอยจอยเอ้ย
จับอันนับใส่ตัวตอง
เอาบัวเจ้าเด็ดลงหันเลยบ่
ำอืม
ยังไรเติมเลยพี่น้องเอ้ย คำเขาคำเขาเลย
อันนี้นี่
คำมาคำมาอะไรกันนาวมานาวมา
เพื่อสิแล้วเนาะ
บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วแต่ละ
เพลง ตัวตองมาแล้วบ่นี่นะ
งาน เพื่อสิได้ไปแต่ละเทื่อ
อืมมื้ออื่นยังสิได้เฮ็ดต่ออยู่
ตองในรายการของเห็นอยู่
หัวหมุน
จังได้ไป
น้องแก้รถไฟ
ไก่ก๊อก
ถ้าบ่มีเวียกมาดีแท้
คนมันมีรถ
หน่อย
ดีกนะได้ข่อยนั่งอยู่เพื่อนข่อยพี่
เจ้าก็บีบอยู่สั้นแล้ว
อืม
ยังเสียงข่อยดีอีกอยู่ เด็กขนกิดเลยเอาฮ้อนหัวเลยวุ่นๆอยู่เด้อเด้อ
อืม ดีเนาะอย่ามาเลยนะ
โอ้ยเมื่อยได้บัดโอ้ย ไม่ได้กินข้าว
มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ พอเลยได้
จบคลิปแล้ว
ไม่ได้กินข้าวก็เลยเหนื่อย สูพากันเมื่อรถไปสูปะ สู
บอ <coughs> ยังบ่แล้ว
ต้องถามทางเมืองสุนะ
เมื่อยังเขาก็บ่ได้มา
อืม
เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยว
ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขทุก
เข้าป่า
เมื่อก็อาบน้ำนอนโลดี
คนสบายด
เขาก็บ่ได้กิน
เอ้าบ่ฝากช่องบ่
อัน <coughs> ฝากซ่องซาสนีป่ายเด้อพี่น้อง
น้องเสาหลาพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะ
โอ้สาวบ้านป่าทางหนาขาวนะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สนีป่า
สนีป่า
สนีป่าเนาะ
ลาละพี่น้องบ๊ายบาย